จากความหลงใหลในเสียงดนตรีที่ไม่เคยได้ยิน จนชีวิตขาดมันไม่ได้ คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะนำท่านผู้ชมมารู้จักกับนักดนตรีแนวบลูแกรสของเมืองไทยท่านหนึ่ง ที่นับว่าอยู่แถวหน้ากันเลยทีเดียว นั่นคืออาจารย์ธรแบนโจ ชายผู้แต่งตัวในสไตล์คาวบอย กางเกงยีน เสื้อกั๊กหนัง สวมหมวกปีกกว้าง สไตล์คาวบอยสะพายแบนโจ นี่คือภาพที่คุ้นตาสำหรับคนที่หลงใหลดนตรีแนวบลูแกรส ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน อาจารย์ธรแบนโจได้รู้จักเจ้าแบนโจนี้จากการได้ยินจากหนังคาวบอย และเริ่มหลงใหลเจ้าเสียงป๋องแปงนี้ แต่ยังไม่ทราบว่ามันคืออะไร ต่อมาเมื่อได้เห็นและฟังเสียงจากในหนังคาวบอยจึงหลงรักมันทันที และได้ตั้งปณิธานไว้ว่าชีวิตนี้ข้าจะต้องเล่นเจ้าแบนโจนี้ให้ได้ แม้ในขณะนั้นจะเล่นดนตรีไม่เป็นเลยก็ตาม จากนั้นจึงได้เริ่มหาซื้อแบนโจ และได้แบนโจ 6 สายมา แต่มันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดนี่ อาจารย์ธรคิดในใจ <laughs> และต่อมาจึงได้รับคำแนะนำจากเพื่อน นั่นคืออาจารย์กิมแบนโจ จึงได้ความรู้พื้นฐาน เพื่อมาต่อยอดสร้างพลังในการเล่นต่อไป และได้ศึกษาจากตำราฝรั่ง จากนั้นจึงหันหลังให้กับเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ เหลือแต่เจ้าแบนโจอย่างเดียวเท่านั้น ต้องบอกว่าในยุคนั้นคงไม่มีตำราของไทย ให้อ่านหรือค้นหาข้อมูลจาก YouTube นะครับ นักดนตรีในยุคนั้นต้องใช้ความมุ่งมั่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเอง โดยอาจารย์ธรแบนโจเริ่มฟังเพลงบลูแกรสจากเทปคาสเซ็ตและฝึกตาม และได้ตำรามาจากเพื่อนในต่างประเทศ จึงได้พัฒนาฝีมือมาอย่างต่อเนื่อง ในยุคนั้นต้องเล่นแต่เพลงฝรั่งนะครับ จากการฝึกฝนมุ่งมั่นพัฒนาฝีมือด้านแบนโจมาอย่างต่อเนื่องทำให้อาจารย์ธรแบนโจเริ่มมีโอกาสได้ร่วมเล่นกับวงดนตรีอื่นๆ จนถึงนักร้องนักดนตรีในระดับประเทศ เช่น อาจารย์เพชรพนมรุ้งและวง Blue Mountain คันทรี เป็นต้น สิ่งหนึ่งที่ทำให้อาจารย์ธรแบนโจเป็นที่รู้จักในวงการ นั่นก็คือการได้มาเล่นที่ตลาดนัดจตุจักรกรุงเทพ ซึ่งแน่นอนว่าตลาดแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ผู้คนให้ความสนใจและตื่นตาตื่นใจกับดนตรีชิ้นนี้ทำให้สื่อต่างๆก็ให้ความสนใจ และได้ไปร่วมรายการทั้งทีวี วิทยุ รวมทั้งนิตยสารจากต่างประเทศอีกด้วย จนได้มีโอกาสไปร่วมเล่นดนตรีที่ประเทศญี่ปุ่นกับทางสมาคมบลูแกรสแห่งประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันอาจารย์ธรแบนโจมีวงดนตรีเป็นของตนเอง นั่นคือธรแบนโจบลูแกรสแบนด์ซึ่งก็เดินสายแสดงทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ จากความหลงใหลในเครื่องดนตรีที่ได้ยินเสียงแต่ไม่เคยสัมผัส จนชีวิตขาดมันไม่ได้ และไม่เคยแตะต้องเครื่องดนตรีชิ้นอื่นเลย นอกจากเจ้าแบนโจเท่านั้นทำให้วงการบลูแกรสทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ รู้จักธรแบนโจกันอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น อาจารย์ธรแบนโจให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณของดนตรีบลูแกรสเป็นอย่างมาก ทั้งวิธีการเล่น การแต่งกาย รูปแบบของวง ตลอดจนการแสดงบนเวที ปัจจุบันอาจารย์ธรแบนโจยังคงตวัดเล็บเหล็กใส่เจ้าแบนโจตัวโปรดทุกวันณบ้านพักที่จังหวัดชลบุรี และยังรับสอนแก่ผู้ที่สนใจรวมทั้งยังร่วมงานกับเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวบลูแกรสผลิตผลงานเพลงมาอย่างต่อเนื่อง บลูแกรสจิตวิญญาณมันคือความเร็ว อาจารย์ธรได้กล่าวไว้ และนี่คือขุนขวานแห่งวงการบลูแกรสเมืองไทย อาจารย์ธร แบนโจ